พระวินัยปิฎก เล่ม 1 มหาวิภังค์ ปฐมภาค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เวรัญชกัณฑ์ เรื่อง เวรัญชพราหมณ์ ต่อ เมืองเวรัญชาเกิดทุพภิกขภัย 5 ก็โดยสมัยนั้นแล เมืองเวรัญชา มีภิกษาหารน้อย ประชาชนหาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีกระดูกคนตายขาวเกลื่อน ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพ ให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหา ก็ทำไม่ได้ง่าย ครั้งนั้น พวกพ่อค้าม้า ชาวอุตราปถะ มีม้าประมาณ500ตัว ได้เข้าพักแรมตลอดฤดูฝน ในเมืองเวรัญชา พวกเขาได้ตกแต่งข้าวแดง สำหรับภิกษุรูปละแล่ง ไว้ที่คอกม้า เวลาเช้า ภิกษุทั้งหลายครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวร เข้าไปบิณฑบาตในเมืองเวรัญชา เมื่อไม่ได้บิณฑบาต จึงเที่ยวไปบิณฑบาตที่คอกม้า รับข้าวแดง รูปละแล่ง นำไปสู่อาราม แล้วลงครกโขลกฉัน ส่วนท่านพระอานนท์ บดข้าวแดงแล่งหนึ่งที่ศิลา แล้วน้อมเข้าไปถวาย แด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเสวยพระกยาหารที่บทถวายนั้นอยู่ ได้ทรงสดับเสียงครกแล้ว พระพุทธประเพณี พระตถาคตทั้งหลาย ทรงทราบอยู่ ย่อมตรัสถามก็มี ทรงทราบอยู่ ย่อมไม่ตรัสถามก็มี ทรงทราบการแล้วตรัสถาม ทรงทราบการแล้วไม่ตรัสถาม พระตถาคตทั้งหลาย ย่อมตรัสถามสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่ตรัสถาม สิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พระองค์ทรงกำจัดด้วยข้อปฏิบัติ พระผู้มีพระภาค พุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงสอบถามภิกษุทั้งหลาย ด้วยอาการสองอย่าง คือ จักทรงแสดงธรรมอย่างหนึ่ง จักทรงบัญญัติสิกขาบท แก่พระสาวกทั้งหลายอย่างหนึ่ง ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ตรัสถามท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ นั่นเสียงครกหรือหนอ จึงท่านพระอานนท์กราบทูลเนื้อความนั้น ให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคตรัสสรรเสริญว่า ดีละ ดีละ อานนท์ พวกเธอเป็นสัตบุรุษ ชนะวิเศษแล้ว พวกเพื่อนพรหมจารีชั้นหลัง จักดูหมิ่นข้าวสาลี และข้าวสุก อันระคนด้วยเนื้อ พระมหาโมคคัลลานะเปล่งสีหนาฏ 6 ครั้งนั้น พระมหาโมคคัลลานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคม แล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลคำนี้ แด่พระผู้มีพระภาคว่า พระพุทธเจ้าข้า บัดนี้ เมืองเวรัญชามีภิกษาหารน้อย ประชาชน หาเลี้ยงชีพฝืดเคือง มีกระดูกคนตายขาวเกลื่อน ต้องมีสลากซื้ออาหาร ภิกษุสงฆ์จะยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยการถือบาตรแสวงหา ก็ทำไม่ได้ง่าย พระพุทธเจ้าข้า พื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินผืนใหญ่นี้ สมบูรณ์ มีรสอันโอชา เหมือนน้ำผึ้งวี ที่ไม่มีตัวอ่อนฉะนั้น ขอประทานพระวโรกาส ข้าพระพุทธเจ้า จะพึงพลิกแผ่นดิน ภิกษุทั้งหลาย จักได้ฉันง้วนดินพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ก็สัตว์ผู้อาศัยแผ่นดินเล่า เธอจะทำอย่างไร แก่สัตว์เหล่านั้น พระมหาโมคคัลลานะ กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักนิรมิตฝ่ามือข้างหนึ่ง ให้เป็นดุจแผ่นดินใหญ่ ยังสัตว์ผู้อาศัยแผ่นดินเหล่านั้น ให้ไปอยู่ในฝ่ามือนั้น จักพลิกแผ่นดินด้วยมืออีกข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า อย่าเลย โมคคัลลานะ การพลิกแผ่นดิน เธออย่าพอใจเลย สัตว์ทั้งหลาย จะพึงได้รับผลตรงกันข้าม พระมหาโมคคัลลานะ กราบทูลว่า ขอประทาน พระวโรกาส ขอภิกษุสงฆ์ทั้งหมด พึงไปบิณฑบาต ในอุตรกุรุทวีปพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ก็ภิกษุผู้ไม่มีฤทธิ์เล่า เธอจักทำอย่างไร แก่ภิกษุเหล่านั้น พระมหาโมคคัลลานะ กราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้า จักทำให้ภิกษุทั้งหมดไปได้ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า อย่าเลย โมคคัลลานะ การที่ภิกษุสงฆ์ทั้งหมด ไปบิณฑบาต ถึงอุตรกุรุทวีป เธออย่าพอใจเลย เหตุให้พระศาสนาดำรงอยู่ไม่นาน และนาน 7 ครั้งนั้น ท่านพระสารีบุตร ไปในที่สงัดหลีกเร้นอยู่ ได้มีความปริวิตก แห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย พระองค์ไหน ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระองค์ไหน ดำรงอยู่นานดังนี้ ครั้นเวลาสายัน ท่านออกจากที่เร้นแล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถวายบังคม นั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกราบทูลว่า พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้า ไปในที่สงัดหลีกเร้นอยู่ณตำบลนี้ ได้มีความปริวิตกแห่งจิตเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทั้งหลาย พระองค์ไหน ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระองค์ไหน ดำรงอยู่นาน พระผู้มีพระภาค ตรัสตอบว่า ดูก่อนสารีบุตร พระศาสนาของพระผู้มีพระภาค พระนามวิปัสสี พระนามสิขี และพระนามเวสสภู ไม่ดำรงอยู่นาน ของพระผู้มีพระภาค พระนามกกุสันทะ พระนามโกนาคมนะ และพระนามกัสสปะ ดำรงอยู่นาน พระสารีบุตร กราบทูลว่า อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ให้พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาค พระนามวิปัสสี พระนามสิขี และพระนามเวสภู ไม่ดำรงอยู่นานพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร พระผู้มีพระภาค พระนามวิปัสสี พระนามสิขี และพระนามเวสภู ทรงท้อพระหฤทัย เพื่อจะทรงแสดงธรรมโดยพิสดาร แก่สาวกทั้งหลาย อนึ่ง สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดก อภภูตธรรม เวทัลละ ของพระผู้มีพระภาคทั้งสามพระองค์นั้นมีน้อย สิกขาบทก็ไม่ได้ทรงบัญญัติ ปาติโมกข์ก็ไม่ได้ทรงแสดงแก่สาวก เพราะอันตรธาน แห่งพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้น เพราะอันตรธาน แห่งสาวก ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลังที่ต่างชื่อกัน ต่างโคตรกัน ต่างชาติกัน ออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงยังพระศาสนานั้น ให้อันตรธานโดยฉับพลัน ดูก่อนสารีบุตร ดอกไม้ต่างพันธุ์ ที่เขากองไว้บนพื้นกระดาน ยังไม่ได้ร้อยด้วยด้าย ลมย่อมกระจาย ขจัด กำจัด ซึ่งดอกไม้เหล่านั้นได้ ข้อนั้น เพราะเหตุอะไร เพราะเขา ไม่ได้ร้อยด้วยด้ายฉันใด เพราะอันตรธาน แห่งพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้น เพราะอันตรธาน แห่งสาวก ผู้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลัง ที่ต่างชื่อกัน ต่างโคตรกัน ต่างชาติกัน ออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงยังพระศาสนานั้น ให้อันตรธานโดยฉับพลัน ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้น ทรงท้อพระหฤทัย เพื่อจะทรงกำหนดจิต ของสาวกด้วยพระหฤทัย แล้วทรงสั่งสอนสาวก ดูก่อนสารีบุตร เรื่องเคยมีมาแล้ว พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามเวสสภู ทรงกำหนดจิตภิกษุสงฆ์ ด้วยพระหฤทัยแล้วทรงสั่งสอน พร่ำสอน ภิกษุสงฆ์ประมาณพันรูป ในไพรสน อันน่าพึงกลัวแห่งหนึ่งว่า พวกเธอ จงตรึกอย่างนี้ อย่าได้ตรึกอย่างนั้น จงทำในใจอย่างนี้ อย่าได้ทำในใจอย่างนั้น จงละส่วนนี้ จงเข้าถึงส่วนนี้อยู่เถิด ดังนี้ ลำดับนั้นแล จิตของภิกษุประมาณพันรูปนั้น อันพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามเวสสภู ทรงสั่งสอนอยู่อย่างนั้น ทรงพร่ำสอนอยู่อย่างนั้น ได้หลุดพ้นแล้ว จากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ในเพราะความที่ไพรสน อันน่าพึงกลัวนั้นสิ เป็นถิ่นที่น่าสยดสยอง จึงมีคำนี้ว่า ผู้ใดผู้หนึ่ง ซึ่งยังไม่ปราศจากราคะ เข้าไปสู่ไพรสนนั้น โดยมาก โลมชาติย่อมชูชัน ดูก่อนสารีบุตร อันนี้แลเป็นเหตุ อันนี้แลเป็นปัจจัย ให้พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาค พระนามวิปัสสี พระนามสิขี และพระนามเวสสภู ไม่ดำรงอยู่นาน พระสารีบุตรกราบทูลว่า อะไรเป็นเหตุ อะไรเป็นปัจจัย ให้พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาคพระนามกกุสันทะ พระนามโกนาคมนะ และพระนามกัสสปะ ดำรงอยู่นาน พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนสารีบุตร พระผู้มีพระภาค พระนามกกุสันทะ พระนามโกนาคมนะ และพระนามกัสสปะ มิได้ทรงท้อพระหฤทัย เพื่อจะทรงแสดงธรรม โดยพิสดาร แก่สาวกทั้งหลาย อันหนึ่ง สุตตะ เคยยะ เวยากรณะ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดก อัพภูตธรรม เวทัลละ ของพระผู้มีพระภาคทั้งสามพระองค์นั้นมีมาก สิกขาบท ก็ทรงบัญญัติ ปาติโมกข์ ก็ทรงแสดงแก่สาวก เพราะอันตรธาน แห่งพระผู้มีพระภาค พุทธเจ้าเหล่านั้น เพราะอันตรธาน แห่งสาวก ผู้ตรัสรู้ ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลัง ที่ต่างชื่อกัน ต่างโคตรกัน ต่างชาติกัน ออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงดำรงพระศาสนานั้นไว้ ได้ตลอดระยะกาลยืนนาน ดูก่อนสารีบุตร ดอกไม้ต่างพันธุ์ ที่เขากองไว้บนพื้นกระดาน ร้อยดีแล้วด้วยด้าย ลมย่อมกระจายไม่ได้ ขจัดไม่ได้ กำจัดไม่ได้ซึ่งดอกไม้เหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเขาร้อยดีแล้วด้วยด้ายฉันใด เพราะอันตรธาน แห่งพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าเหล่านั้น เพราะอันตรธาน แห่งสาวกผู้ตรัสรู้ ตามพระพุทธเจ้าเหล่านั้น สาวกชั้นหลัง ที่ต่างชื่อกัน ต่างโคตรกัน ต่างชาติกัน ออกบวชจากตระกูลต่างกัน จึงดำรงพระศาสนานั้นไว้ได้ ตลอดระยะกาลยืนนานฉันนั้น เหมือนกัน ดูก่อนสารีบุตร อันนี้แล เป็นเหตุ อันนี้แล เป็นปัจจัย ให้พระศาสนา ของพระผู้มีพระภาค พระนามกกุสันทะ พระนามโกนาคมนะ และพระนามกัสสปะ ดำรงอยู่นาน ปารภเหตุให้ทรงบัญญัติสิกขาบท 8. ลำดับนั้นแล ท่านพระสารีบุตรลุกจากอาสนะ ทำผ้าอุตราสงฆ์เฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลว่า ถึงเวลาแล้ว พระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระสุคต ถึงเวลาแล้ว ที่จะทรงบัญญัติสิกขาบท ที่จะทรงแสดงปาติโมกข์แก่สาวก อันจะเป็นเหตุให้ พระศาสนานี้ ยั่งยืนดำรงอยู่ได้นาน พระผู้มีพระภาคตรัสว่า จงรอก่อนสารีบุตร จงยับยั้งก่อนสารีบุตร ตถาคตผู้เดียว จักรู้การในกรณีนั้น พระศาสดา ยังไม่บัญญัติสิกขาบท ยังไม่แสดงปาติโมกข์แก่สาวก ตลอดเวลาที่ธรรมอันเป็นที่ตั้ง แห่งอาสวะบางเหล่า ยังไม่ปรากฏในสงฆ์ในศาสนานี้ ต่อเมื่อใด อาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ปรากฏในสงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้น พระศาสดา จึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรมเหล่านั้นแหละ อาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ยังไม่ปรากฏในสงฆ์ ในศาสนานี้ ตลอดเวลาที่สงฆ์ ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ โดยภิกษุผู้บวชนาน ต่อเมื่อใด สงฆ์ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ โดยภิกษุผู้บวชนานแล้ว และอาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ย่อมปรากฏในสงฆ์ ในศาสนานี้ เมื่อนั้น พระศาสดา จึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรมเหล่านั้นแหละ อาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ยังไม่ปรากฏในสงฆ์ ในศาสนานี้ ตลอดเวลาที่สงฆ์ ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่โดยแพร่หลาย ต่อเมื่อใด สงฆ์ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ โดยแพร่หลายแล้ว และอาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ย่อมปรากฏในสงฆ์ในศาสนานี้ เมื่อนั้น พระศาสดาจึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรมเหล่านั้นแหละ อาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ยังไม่ปรากฏในสงฆ์ ในศาสนานี้ ตลอดเวลาที่สงฆ์ ยังไม่ถึงความเป็นหมู่ใหญ่ เลิศโดยลาภ ต่อเมื่อใด สงฆ์ถึงความเป็นหมู่ใหญ่เลิศโดยลาภแล้ว และอาสวัฏฐานิยธรรมบางเหล่า ย่อมปรากฏในสงฆ์ ในศาสนานี้ เมื่อนั้น พระศาสดา จึงจะบัญญัติสิกขาบท แสดงปาติโมกข์แก่สาวก เพื่อกำจัดอาสวัฏฐานิยธรรมเหล่านั้นแหละ ดูก่อนสารีบุตร มีภิกษุสงฆ์ไม่มีเสนียด ไม่มีโทษ ปราศจากมัวหมอง บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตั้งอยู่ในสารคุณ เพราะบรรดาภิกษุ500รูปนี้ ภิกษุที่ทรงคุณธรรมอย่างต่ำ ก็เป็นโสดาบัน มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยง เป็นผู้ที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า เสด็จนิเวศเวรัญชพราหมณ์ 9. ครั้นปวารณาพรรษาแล้ว พระผู้มีพระภาค ตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า ดูก่อนอานนท์ พระตถาคตทั้งหลาย ยังมิได้บอกลาผู้ที่นิมนต์ ให้อยู่จำพรรษาแล้ว จะไม่หลีกไปสู่ที่จาริก ในชนบท ข้อนี้ เป็นประเพณีของพระตถาคตทั้งหลาย มาไปกันเถิดอานนท์ เราจะบอกลาเวรัญชพราหมณ์ ท่านพระอานนท์ทูลสนองพระพุทธดำรัสว่า เป็นดังรับสั่ง พระพุทธเจ้าข้า ขณะนั้น พระผู้มีพระภาค ทรงอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวร มีท่านพระอานนท์ เป็นปัจฉาสมณะ เสด็จพระพุทธดำเนิน ไปสู่นิเวศของเวรัญชพราหมณ์ ครั้นถึงแล้ว ประทับนั่งเหนือพระพุทธอาฏ ที่เขาจัดถวาย ทันใดนั้น เวรัญชพราหมณ์ดำเนินเข้าไปสู่ที่ประทับ ครั้นแล้วถวายบังคม นั่งเฝ้าอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระองค์รับสั่งว่า ดูก่อนพราหมณ์ เราเป็นผู้อันท่านนิมนต์อยู่จำพรรษาแล้ว เราขอบอกลาท่าน เราปรารถนา จะหลีกไปสู่ที่จาริกในชนบท เวรัญชพราหมณ์กราบทูลว่า เป็นความจริงท่านพระโคดม ข้าพเจ้านิมนต์พระองค์อยู่จำพรรษา ก็แต่ว่า ไทยธรรมอันใดที่จะพึงถวาย ไทยธรรมอันนั้น ข้าพเจ้ายังมิได้ถวาย และไทยธรรมนั้น มิใช่ว่าจะไม่มี ทั้งประสงค์จะไม่ถวายก็หาไม่ ภายในไตรมาสนี้ พระองค์จะพึงได้ไทยธรรมนั้นจากไหน เพราะฆราวาสมีกิจมาก มีกรณียะมาก ขอท่านพระโคดม พร้อมด้วยพระสงฆ์ จงทรงพระกรุณาโปรดรับ ภัตตาหารของข้าพเจ้า เพื่อเจริญบุญกุศล และปีติปราโมทย์ ในวันพรุ่งนี้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาค ทรงรับอัจเชสนา โดยดุษณีภาพ และแล้ว ทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เห็นแจ้ง สมาทาน อาถหาร ร่าเริงด้วยธรรมิกถา แล้วทรงลุกจากที่ประทับเสด็จกลับ หลังจากนั้น เวรัญชพราหมณ์สั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉัน อันประณีตในนิเวศของตน โดยผ่านราตรีนั้นแล้ว ให้เจ้าพนักงาน ไปกราบทูลภัตตการ แด่พระผู้มีพระภาคว่า ถึงเวลาแล้วท่านพระโคดม ภัตตาหารเสร็จแล้ว ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ทรงอันตรวาสก แล้วถือบาตรจีวร เสด็จพระพุทธดำเนิน ไปสู่นิเวศของเวรัญชพราหมณ์ ครั้นถึงแล้ว ประทับนั่งเหนือพระพุทธอาสน์ ที่เขาจัดถวาย พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ จึงเวรัญชพราหมณ์ อังคาสภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ด้วยขาธนียโภชนียาหารอันประณีต ด้วยมือของตน จนให้ห้ามพัดแล้ว ได้ถวายไตรจีวร แด่พระผู้มีพระภาค ผู้เสวยเสด็จทรงนำพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้วให้ทรงครอง และถวายผ้าคู่ ให้ภิกษุครอง รูปละสำรับ จึงพระองค์ทรงชี้แจงให้เวรัญชพราหมณ์เห็นแจ้ง สมาทาน อาถหาร ร่าเริงด้วยธรรมิกถา แล้วทรงลุกจากที่ประทับเสด็จกลับ ครั้นพระองค์ประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชา ตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จพระพุทธดำเนิน ไปยังเมืองท่าปยาคะ ไม่ทรงแวะเมืองโสเรยะ เมืองสังกัสสะ เมืองกันนะกุชชะ ทรงข้ามแม่น้ำคงคา ที่เมืองท่าปยาคะ เสด็จพระพุทธดำเนินถึงพระนครพาราณสี ครั้นพระองค์ประทับอยู่ที่พระนคร พาราณสี ตามพระพุทธาภิรมย์แล้ว เสด็จจาริกไปโดยมัคคา อันจะไปสู่พระนครเวสาลี เมื่อเสด็จจาริกไปโดยลำดับ ถึงพระนครเวสาลีนั้นแล้ว ทราบว่า พระองค์ประทับอยู่ที่กุดาคารศาลา ป่ามหาวัน เขตพระนครเวสาลีนั้น เวรัญชพานวาระ จบ